นี่เป็นกระเป๋าล้อลากอีกใบหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้งานเยอะมากลองจากตัว Shimoda Carry On Roller นะครับ ใบนี้ก็คือ Tenba Roadie Roller นะครับ เป็นใบที่เราเอาไว้ใช้งานเวลาที่ใส่กล้อง System ที่ 2 หรือว่าใส่อุปกรณ์ทดสอบเวลาไปออกกองครับ เดี๋ยวเราไปลองทำความรู้จักกับ Tenba Roadie Roller นะครับ มาดูฟังก์ชันด้านในแล้วก็ใช้งานภาคสนามเป็นยังไง Tenba Roadie Roller นะครับ ใบนี้เป็นกระเป๋าใบที่ 2 หากผมต้องเอาอุปกรณ์ไปเยอะๆ จนกระทั่ง Shimoda เนี่ยใส่ไม่พอ อย่างทริปไหนที่ผมต้องทำงานโดยใช้ทั้ง Fujifilm แล้วก็ Sony เนี่ยก็ต้องเอาไปพร้อมกันทั้งคู่ใช่ไหมครับ ก็จะเอากระเป๋าไป 2 ใบเพื่อจะได้แยกอุปกรณ์เป็นแต่ละยี่ห้อเลย Tenba Roadie Roller ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าแบบล้อลากนะครับมันมีล้อขนาดใหญ่โครงแข็งแรงยางนุ่มนิดๆนะครับทำให้เวลาลากกระเป๋าบนพื้นไม่เรียบเนี่ยมันยังลากได้สบายแล้วก็ไม่สะเทือนมากนะครับแล้วก็เวลาเจอสันเจอเนินเนี่ยมันจะขึ้นเนินได้ดีกว่า มีหูลากเป็นแบบ 3 ท่อนนะครับผ้าเป็นไนล่อนที่เน้นความเหนียวแล้วก็ทนทานซิปเป็น YKK ทั้งใบนะครับมีหูหิ้ว 3 จุดทั้งด้านบนด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ กระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบเปิดด้านหน้ามันก็จะมีฝาออกมานะครับเมื่อกางออกแล้วเนี่ยมันจะมีสายรั้งที่สามารถปรับระยะแล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ ช่องด้านในเนี่ยมีให้เยอะมากนะครับถึง 14 ช่อง สามารถปรับขนาดช่องได้ตามต้องการได้เลย ช่องด้านล่างเนี่ยสามารถยกออกมานะครับเพื่อให้สามารถใส่อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ได้อย่างพวก camcorder หรือ super telephoto ตัวใหญ่ๆ ตัวช่องทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถยกออกได้เป็น unit แบบ Shimoda นะครับเน้นการใช้เป็นกระเป๋ากล้องเป็นหลัก พื้นที่ด้านหลังของกระเป๋าเนี่ยจะบุฟองน้ำหนามากเอาไว้นะครับเพื่อให้รับแรงกระแทกหนักๆได้ ด้านหน้ากระเป๋าเนี่ยมันจะมีช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับสามารถใส่ได้ถึง 17 นิ้ว แล้วก็ช่องใส่ของพวกเอกสารนะครับใส่ของบางๆได้ มีห่วงคล้องไว้ให้ 1 จุดนะครับ ด้านบนก็จะมีสายรัดไว้ให้ 1 เส้น ผมชอบเอาไว้รัดขาตั้งกล้องนะฮะ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีช่องขนาดใหญ่เอาไว้ใส่อุปกรณ์หรือพวกขาตั้งกล้องได้ ด้านซ้ายนะครับมีสายรัดกระเป๋าพร้อมกุญแจล็อก ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ของอีกหนึ่งช่องนะครับ ผมชอบเอาไว้ใส่พวกมือถือเนี่ยขนาดเป๊ะมาก ตัวซิปเนี่ยสามารถล็อกได้นะครับ ตั้งรหัสได้เองตามคู่มือที่อยู่ในกระเป๋าเลย ซึ่งทำได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีฐานสำหรับตั้งกระเป๋านะครับ เป็นพลาสติก ซึ่งมันก็จะกันเลอะนะฮะ ในการใช้งานภาคสนามเนี่ยส่วนมากผมใช้ในการขนกล้องชุดที่2นะครับ หรือใส่อุปกรณ์สำหรับการทดสอบ ซึ่งมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยและง่ายต่อการจำว่าให้ของมันอยู่ในใบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อดีของ Tenba Roadie Roller เนี่ยคือแข็งแรงมากนะครับ กระเป๋าเนี่ยทำมาเน้นใช้งานหนักสมบุกสมบันนะฮะ จุของได้เยอะมาก ขนาดกระเป๋าเนี่ยมันสามารถใส่ไปในเคบินเครื่องบินได้เลย เวลาขนของไปถ่ายรูปเนี่ยผมสามารถวางของทับไว้ด้านบนได้นะครับ แต่ต้องไม่หนักเกินไปนะครับ หรือว่าจะวางไว้แนวตั้งก็ได้นะครับ ตัวกระเป๋าใช้ผ้าหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ น้ำหนักมันเลยจะเยอะหน่อยนะครับ น้ำหนักกระเป๋าช่างจริงๆเนี่ยจะหนักกว่า Shimoda นะครับ แต่ก็ไม่หนักนะครับเมื่อเทียบกับกระเป๋าล้อลากอื่นๆในกลุ่มเดียวกัน ถ้าถามว่า Tenba Roadie Roller ตัวนี้เนี่ยโอเคไหมนะครับ มันจะเป็นกระเป๋าทรงเหลี่ยมที่ไม่ได้มีฟังก์ชันวิวิสมาลาอะไรนะครับ มันจะแบบเรียบๆง่ายๆ เน้นความจุความทนทาน โดยเฉพาะตัวล้อนะฮะซึ่งมีความแข็งแรงมากๆนะครับ Tenba ตัวนี้เนี่ยมั่นใจเลยว่าล้อเนี่ยใช้กันยาวมากแน่นอนนะครับ เป็นกระเป๋าที่ทำงานได้ดี แล้วก็น่าใช้มาก ในความเป็นกระเป๋าล้อลากแบบทรงเหลี่ยมนะฮะ และถ้าถามว่า Tenba Roadie Roller กับ Shimoda ถ้าเลือก1ใบเลือกใบไหนดีนะครับ ก็ต้องตอบว่าทั้ง 2 อันมีความแตกต่างกัน Tenba Roadie Roller เป็นทรงเหลี่ยมเปิดหน้ามีกุญแจล็อกนะครับ ความจุพอกันนะครับ ส่วน Shimoda เป็นกระเป๋าทรงแบบด็อกเตอร์นะครับ เปิดด้านบนเอาของได้ง่าย ไม่มีฝา ส่วน Shimoda ได้เรื่องของความหรูหราแล้วก็ความเบาของตัวกระเป๋านะครับ ก็ต้องถามตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยใช้ฟังก์ชันไหนมากกว่ากัน และตรงไหนที่สำคัญนะครับ เช่นถ้าระบบล็อกสำคัญแล้วไม่อยากพกกุญแจก็ Tenba แต่ถ้าเน้นเบานะครับ ดูหรูดูดี อันนี้ Shimoda นะครับ ทั้งคู่จุพอๆกัน แล้วก็น่าใช้งานทั้งคู่เลยครับ